ทันเกษตรวันนี้จะพาคุณผู้ชมมารู้จักกับต้นอ่อนทานตะวันนะครับ หลายคนอาจจะเคยเห็นต้นทานตะวันหรือดอกทานตะวันสวยๆนะครับ แต่จะมีสักกี่คนที่รู้ว่าต้นอ่อนทานตะวันนั้นสามารถรับประทานได้ วันนี้เราจะมานำเสนอวิธีการเพาะต้นอ่อนทานตะวันนะครับ ซึ่งกำลังได้รับความนิยมอยู่ในขณะนี้ครับ
ต้นทานตะวันใครๆก็จะรู้จักกันดีว่าเป็นไม้ประดับที่สวยงามครับ นอกจากที่จะให้ความสวยงามแล้ว ยังนำเมล็ดไปสกัดเป็นน้ำมันเพื่อใช้ประกอบอาหาร และเมล็ดทานตะวันสามารถอบแห้งใช้รับประทานเล่นได้ครับ แต่น้อยคนที่จะทราบว่าต้นอ่อนทานตะวันสามารถนำไปประกอบอาหารได้ นอกจากจะอร่อยแล้วยังมีประโยชน์ต่อร่างกายสูงมากครับ ยากที่จะหาพืชสวนครัวใดมาเปรียบได้ครับ จากข้อมูลการวิจัยของสหรัฐอเมริกาเมื่อปี 2553 ระบุว่าต้นอ่อนทานตะวันมีกรดลิโนเลอิกในปริมาณสูง ช่วยบำรุงสมองและกระดูกให้แข็งแรง ทั้งยังอุดมไปด้วยวิตามิน B วิตามิน E และโฟเลตช่วยเพิ่มภูมิต้านทานให้แก่ร่างกาย บำรุงสายตาและผิวพรรณ ชะลอความชรา มีวิตามิน B1 B6 โอเมก้า 3 6 9 ช่วยบำรุงเซลล์สมอง ป้องกันการเป็นโรคอัลไซเมอร์ มีธาตุเหล็กสูง ช่วยลดคอเลสเตอรอล ป้องกันโรคหัวใจและมะเร็ง ส่วนวิธีการปลูกต้นอ่อนนั้น เกษตรกรบอกว่าให้นำเมล็ดทานตะวันล้างน้ำ2 ครั้ง เพื่อกำจัดฝุ่นที่ติดไว้ให้หมดแล้วแช่น้ำทิ้งไว้
ก็เท
8-10 ชั่วโมงจากนั้นนำไปห่อด้วยผ้าที่ชุ่มน้ำอีก
พอแล้วก็เหมือนกัน ก็จะเปียก
8 ชั่วโมง
นะคะ
เพื่อให้รากออกจากนั้นเตรียมดินปลูกทั่วไป
ผ้าชุบน้ำก่อนแล้วก็มาห่อ
ใส่ดินหนาประมาณ 1ข้อนิ้ว
เดี๋ยวเราไม่ได้
แต่ถ้าใช้กระมังหรือถาดปลูก ให้ใส่ดินปลูกให้เต็มถาด หลังจากนั้นนำเมล็ดที่ปลูกไปโรยลงบนถาดให้ทั่ว ไม่ควรโรยเมล็ดหนาจนเกินไป เพราะจะทำให้รากของต้นอ่อนนั้นมีปัญหาได้ครับจากนั้นรดน้ำทิ้งไว้ประมาณ
นะคะเพราะว่าเขามีรากแล้ว ค่อยๆห่อ
7 วัน สามารถตัดเพื่อรับประทานและจำหน่ายได้
ก็แช่ไว้ประมาณสัก8ชั่วโมงพอหลังจากนั้นเราก็มาห่อก็ห่อผ้าก็ประมาณสัก8ชั่วโมงเหมือนกัน แต่ก็ขึ้นอยู่กับอากาศเหมือนกันนะถ้าอากาศอบๆอ่ะ8ชั่วโมงก็คือพอแล้วรากเขาก็จะออกยาวแล้วแต่ถ้าอากาศแบบ
เรื่องตลาดแทบไม่ต้องกังวลครับ เกษตรกรบอกว่ามีคนรับซื้อตลอด เพราะนอกจากจะเป็นผักปลอดสารพิษที่ไม่ใช้สารเคมีในการปลูกแล้ว
เราไม่ได้เอาดินกลบ แทบจะแพ็คใส่ถุงได้เลยแต่ว่าถ้า
ยังสามารถทำเป็นอาหารในเมนูต่างๆได้
ยังไงพี่ก็ต้องเอาไปล้าง
อาทิ ยำต้นอ่อนทานตะวันผัดน้ำมันหอยสลัดต้นอ่อนทานตะวันทำเป็นผักจิ้มกับน้ำพริกก็ได้
ตัดอย่างนี้ตัดเรียงตัดตรงก็ได้ ก็ตัด
สำหรับเงินลงทุนนั้นต้นทุนมีเพียงค่าเมล็ดราคากิโลกรัมละ
แค่นี้เอง ก็จะได้แล้ว
80-100 บาทเมื่อปลูกต้นอ่อนแล้วสามารถขายได้กิโลกรัมละ 300-400 บาทครับ
สังเกตว่าเห็นไหมคะมันยังจะมีเมล็ดอยู่เราต้องเอาเมล็ดออก ก็ ต้นทุนนะคะของเมล็ดพันธุ์นะคะ ถ้าสมมตินะคะซื้อเมล็ดพันธุ์1กิโลนะคะเราจะได้ผลผลิตนะคะประมาณ3กิโลนะคะขั้นต่ำเลยนะคะหรือมากกว่านั้น นะคะแต่ถ้าพูดถึงเรื่องรายได้นะคะจะได้ประมาณ 4-5 เท่านะคะถ้าขายส่งนะคะแต่ถ้าขายปลีกเนี่ยจะได้ประมาณ 6-7 เท่าค่ะ
นอกจากต้นอ่อนทานตะวันแล้ว เกษตรกรยังปลูกต้นอ่อนของถั่วลันเตา หรือที่มีชื่อเรียกว่าโตเมียว ซึ่งกำลังเป็นที่นิยมในการปลูกต้นอ่อนในหมู่คนรักสุขภาพ เนื่องจากโตเมียวเป็นต้นอ่อนที่มีรสชาติหวาน อร่อย และกรอบเหมือนถั่วลันเตา แถมยังมีประโยชน์อีกมาก ซึ่งเหมาะสำหรับที่จะปลูกควบคู่กันไปกับต้นอ่อนทานตะวันครับ
สำหรับท่านใดที่สนใจนะครับ สามารถปลูกเองที่บ้านได้นะครับ เพราะใช้พื้นที่ไม่เยอะนะครับ ก็สามารถปลูกต้นอ่อนทานตะวันไว้รับประทานและจำหน่ายได้ครับ คุณผู้ชมสามารถดูทันเกษตรย้อนหลังได้ที่ Facebook Fanpage ทันเกษตรนะครับสำหรับวันนี้ผมวิวัฒน์ ศรีกระสังและทีมงานขอลาไปก่อนสวัสดีครับ